ต่อไปคือข้อเก้านะครับ หากกำแพงห่างจากแหล่งกำเนิดเสียง หกสิบแปด เมตร และเสียงใช้เวลา ศูนย์จุดสี่ วินาทีในการไปกลับ จงหาความเร็วของเสียง เอ่อ เขาให้ หกสิบแปด เมตรมานะครับ ตรงนี้ก็คือ s นะครับ แล้วก็ให้เวลามานะครับ ก็คือ t จงหาความเร็วของเสียง สิ่งที่เขาให้หาก็คือ v นะครับ สูตร สูตรที่ใช้นะครับก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ แทนสูตรนะครับ s ก็คือ หกสิบแปด นะครับ t ก็คือ ศูนย์จุดสี่ v ก็จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรต่อวินาทีครับ